47 รายที่เสียชีวิตไป ตั้งแต่ 4 มกราคมจนกระทั่งถึง 17 เมษายนนะครับ ก็มีพบว่าเป็นอัตราการป่วย 1.7% นะครับของการติดเชื้อทั้งหมด ซึ่งถือว่าต่ำนะครับในประเทศอื่นๆเนี่ย โดยค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 4-5% นะครับของเราอยู่ที่ 1.7 นั่นมันแสดงถึงศักยภาพทางการแพทย์ของเราทางสาธารณสุขของเราที่เราสามารถที่จะทำตัวเลขให้ลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกได้เนี่ยนะครับส่วนของสัญชาติไทยมีประมาณ 87% ต่างชาติ 13% ตรงนี้แหละครับ ต้องบอกว่าพอเข้ามาอย่างเมืองไทยเราดูแลพี่น้องทุกๆคนในตามหลักการของมนุษยธรรมนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะชาติใดภาษาใดมาอยู่ที่เมืองไทยจำได้ไหมฮะเป็นคนจีนเข้ามาตอนแรกๆเป็นเคสแรกๆเราก็ดูแลจนเขาหายกลับบ้านไปเขาดีใจกับเราด้วยเขา หายเราก็ดีใจกับเขาด้วยแล้วเขายังมาขอบคุณเราด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ค่าเฉลี่ยอายุอยู่ที่57ปีครับ ใครที่ช่วงอายุอย่างนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับติดเชื้อขึ้นมาท่านมีโอกาสเสียชีวิตสูงที่สุดเลยนะครับอายุต่ำสุดคือ28ปีสูงสุดคือ85ปีจะเห็นนะฮะในเด็กๆโอกาสเสียชีวิตไม่มีเลย0ถึง9ปีเนี่ยมีผู้ป่วย50ราย10ถึง19ปีมีผู้ป่วยถึง80รายแต่ว่าไม่เสียชีวิตเลยตัวเลขเป็นศูนย์ แต่มาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับจะเห็นตารางทางซ้ายมือนี่นะครับ มาวงกลมอยู่ที่50ถึง59ปี มีจำนวนผู้ป่วย367ไม่ได้สูงสุดเลยนะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ อายุ30ถึง39อย่างที่เราเคยบอกแต่เขาแข็งแรงดีเขาอาจจะแค่ติดแล้วก็มีอาการน้อยนะครับแต่คนที่อายุ50ถึง59ปีเสียชีวิตมากที่สุดที่14คน นี่ตัวเลขตัวนี้แหละครับถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 29.8% เกือบ 30% ถ้า 30% คือป่วย3คนเสียชีวิต1คนเลยนะฮะกลุ่มนี้ ถือว่าหนักนะครับอันนี้ต้องนำเรียนนะครับว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้อง ประทานโทษครับ ไม่ใช่อันนี้ตามจำนวน ผู้เสียชีวิต ก็คือมีผู้เสียชีวิต3คนก็จะเป็นคนกลุ่มนี้ประมาณเกือบ1คนเนี่ยฮะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัตราการป่วยตายตามกลุ่มอายุ 3.8% อันนี้นะครับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงครับผู้ชายเสียชีวิต38รายผู้หญิงแค่9รายเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับว่าโรคประจำตัวที่พบร่วมคืออะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยคือเบาหวานครับ43รายรองลงมาคือความดันโลหิตสูง38ไขมันในเลือดสูง19แล้วก็โรคหัวใจ13อ้วน9นะครับ อื่นๆก็คือมีโรคไตด้วยอีก9นะครับครับผม ถึงแม้ไม่มีโรคประจำตัวเลยไปดู ล่างสุดของแผนภูมิเป็นกราฟแท่งเนี่ยนะครับ ไม่มีโรคประจำตัวก็เสียชีวิตไปถึง17คนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะประมาทไม่ได้เลยท่านบอกว่าท่านแข็งแรงดีนู่นนี่นั่นแต่มีเสียชีวิตไปแล้วนะครับที่เกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยๆนะครับ ครับมาดูเรื่องของการกระจายตัวของผู้เสียชีวิตตาม จังหวัดต่างๆ เห็นแผนภูมิเป็นประเทศไทยสองแผนภูมิเนี่ยนะครับ เขาเอาวันแรกซ้ายมือก็คือวันที่9เมษายนพบผู้ป่วยเสียชีวิต32ราย นับมาอีก7วันนะครับวันที่17เมษายนเสียเพิ่มมาอีก15รายนะครับเป็น47รายเพราะฉะนั้นใน7วันเนี่ยโอ้วันละเกือบ2คน2คนกว่าๆซะด้วยซ้ำ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาดูกันเพราะว่าอย่างส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเรียกว่าเรายื้อกันมานานรักษากันพยายามเต็มที่แต่ที่สุดแล้วก็ยื้อเขาไม่ไหวเขาก็ต้องเสียชีวิตไปอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยเพราะการทางการแพทย์ของเราสามารถที่จะ ยืดระยะเวลาช่วยเหลือของคนแต่ละคนกันไปได้นะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ก็ยัง เห็นภาพนี้ต้องมาศึกษากันต่อนะครับ แล้วปัจจัยเสี่ยงที่พบผู้ป่วยเสียชีวิตใน47รายนี้เป็นอะไร พบว่าสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยัน9รายนะครับแล้วก็ไปในสถานที่แออัด สถานบันเทิงร้านอาหารปาร์ตี้บ่อน ในที่ที่มีการรวมกลุ่มคนกันเป็นจำนวนมาก ท่านดูนะฮะตอนนี้ตัวนี้ที่สีเหลืองๆเนี่ยออกเขียวๆเหลืองๆเนี่ยนะฮะ9นะครับแล้วลงมาชายตามองมาด้านล่างหน่อยหนึ่งมวยอีก5คน เป็นที่แออัดเหมือนกันนะครับ9บวก5นี่ก็เป็น14ไปแล้วนะครับอาจจะพุ่งขึ้นมาถ้าเป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดียวกันที่มีคนแออัด เป็น14เท่ากับเป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้น สถานที่แออัดคนจำนวนมาก เป็นที่มีความเสี่ยงสูงมากท่านต้องหลีกเลี่ยงเลย ในพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับนี่จะโยงไปกับเมื่อวานนี้ที่เห็นภาพตามข่าวอีกนะครับก็คือการไปรอขอรับบริจาคแล้วก็ยืนแออัดกันเป็นจำนวนมากเป็นความเสี่ยงทั้งสิ้นนะครับ โรคนี้เป็นโรคที่เราเจอบ่อยๆที่เราเรียกว่า NCD หรือโรคที่ไม่ได้ติดต่อแต่ว่าเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเมตาบอลิซึม เรื่องของอินซูลินที่มีภาวะบกพร่องของอินซูลินในร่างกายของเรานะครับแล้วก็ ทำให้น้ำตาลเกินในร่างกายก็จะทำให้อวัยวะต่างๆเสียหายไปเคยได้ยินไหมฮะ น้ำตาลขึ้นตาน้ำตาลสูงขึ้นตาตาบอดได้เป็นเบาหวานแล้วก็ขึ้นตาตาบอดไตก็พังนะครับตับก็แย่เส้นเลือดฝอยเล็กๆทั้งหลายเนี่ยมันก็แย่ไปหมดนะครับอาจจะทำให้เกิดเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตามมานู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด ที่เขาเสียชีวิตนี่ก็เพราะว่า อย่าว่าแต่เป็นเรื่องของการติดเชื้อเลยครับลำพังตัวโรคเองก็ทำให้ร่างกายมันทรุดมันแย่ลงไปแล้วนั้นพอมีเชื้อโรคเข้ามาเนี่ย มาเจอร่างกายที่เรียกว่าต้นทุนมันต่ำอวัยวะภายในก็ต่ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะไปสู้กับเชื้อโรคอะไรทั้งหลายให้ได้เนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นพอเข้ามาถึงในตัวเองแล้วตับก็ไม่ดีไตก็ไม่ดีทุกๆอย่างที่จะคอยจัดการกับเรื่องของเชื้อโรค ทำไม่ได้ก็เสียชีวิตเยอะอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลกันครับ